กำลังมานะครับ รถด่วนพิเศษที่หนึ่งสามกรุงเทพเชียงใหม่ รถเพิ่งออกจากสถานีรถไฟคลองปรากฏมานะครับ เพราะว่าไปหลีกกระด่วนห้าสองมานั่นเอง ตอนนี้นะครับด่วนพิเศษหนึ่งสาม สถานะขบวนรถตอนนี้นะครับ ล่าช้า ห้าสิบสอง นาทีนะครับ ส่วนหนึ่งศูนย์เจ็ดนะครับ รถเร็วหนึ่งศูนย์เจ็ดเนี่ย รถเพิ่งผ่านสถานีห่วงงิ้วมานะครับ รถล่าช้าหกสิบนาทีนะครับ เท่ากับหนึ่งชั่วโมงเลยนะครับ แต่เวลามันอาจเปลี่ยนได้จากหกสิบอาจจะเหลือห้าสิบกว่า เป็นต้น ยังไม่เห็นแสงไฟนะครับ หรือว่าพอของเราไม่ได้เปิดแสงไฟ ยังไม่เห็นแสงไฟนะครับนะ เพราะว่าเริ่มออกจากคอปรากฏมานะครับ ไปดีกระด่วนห้าสองมานะครับ ด่วนพิเศษหนึ่งสามเนี่ย ก็เป็นอีกขบวนหนึ่งที่ได้หัวจาก คิว เอส วาย ทางขบวนนะครับ ด่วนห้าหนึ่งยังไม่ได้ยังไม่ได้อุลตร้าแมนนะครับ ใช้หัวจักรปกติไปก่อน ด่วนพิเศษหนึ่งสามหลังจากที่รถผ่านสถานีชุมแสงไปแล้วนะครับ รถไปจอดอีกทีนึงที่สถานีพิจิตร พิษณุโลก อุตรดิตถ์ศิลาอาสน์ เด่นชัยบ้านปิ่น นครลำปาง ขุนตาลำพูน ไปที่สุดที่เชียงไปที่สุดที่เชียงใหม่นะครับ แสงไฟมาแล้วนะครับ รถด่วนพิเศษหนึ่งสามกรุงเทพเชียงใหม่หนึ่งศูนย์เจ็ดก็เพิ่งผ่านหงงิ้วมานะครับ รถล่าช้าหกสิบนาที หกสิบนาทีก็เท่ากับหนึ่งชั่วโมง เวลามันเปลี่ยนได้นะครับ อาจจะมีการแบบเลดเวลาก็ได้นะครับ จากหกสิบเหลือห้าสิบ อย่างเงี้ยเป็นต้น จะเรียกว่าอุลตร้าแมนหรือ คิว เอส วาย ก็ได้นะครับ แต่ที่ผมลงขบวนเก้าไปนะ ผมพิมพ์ว่า คิว เอส วาย ก็คือหัวจากอุลตร้าแมนนะครับ เพราะว่าสีมันจะเหมือนอุลตร้าแมนเนาะ มันเป็นสีแดงขาว เครื่องกั้นลงแล้วนะครับ มาแล้วครับ ด่วนพิเศษหนึ่งสาม ไฟแดงรู้สึกว่าจะรับห่วงหรือเปล่านะครับ ต่อนะครับ ให้ดูแป๊บนึง ยังไฟแดงอยู่เลย รับห่วงหรือเปล่า หรือว่าพี่เขาลืม เอ่อ ให้เขาเรียกว่าเหมือนเปิดให้จากสีแดงเป็นสีเขียว อะไรอย่างนี้นะครับ รถจะไปเจอขบวนหนึ่งสี่หนึ่งศูนย์และก็หนึ่งศูนย์สองนะครับสามขบวน ถ้ามีคนขอลงแปลว่าพอขอรอจะจอดนะครับ ถ้าไม่มีคนลงก็อาจจะเป็นการรับห่วง ใช่ไหม หรือว่ามีคนลงวะ ผมคิดว่าน่าจะมีคนลงนะถ้าไฟแดง ไม่ก็รับห่วง ห่วงทางสะดวก มาแล้วนะครับด่วนพิเศษหนึ่งสามกรุงเทพเชียงใหม่ คิว เอส วาย ทางขบวนนะครับ หรือที่เรียกกันว่าอุลตร้าแมนนั่นแหละครับ โอเคแปลว่ารถรับห่วง ใช่ไหม ต้องใช่นะครับเพราะว่า เราจะไปเจอทั้งหนึ่งสี่หนึ่งศูนย์ด้วย โอ้โหไฟกระพริบอีกแล้วเปิดไฟเปิดปิด ยังไงครับยังไง รับห่วงนะครับโอเคแปลว่าไปเจอรถด่วนพิเศษหนึ่งหนึ่งสี่ก่อนแล้วก็หนึ่งศูนย์นะครับ กำลังกำลังเร่งเครื่องมานะครับแล้วก็ต้องจะ แล้วก็ต้องค่อยๆจอดนะครับไม่ใช่ต้องจะ มาแล้วนะครับหมายเลขอะไรเรามาดูกัน อ๋อรับห่วงนะครับไปเจอหนึ่งสี่หนึ่งศูนย์โอเค น่าจะไปเจอรถสินค้าด้วยนะครับ ไม่รู้ขบวนอะไร โอเค มาแล้วนะครับรถด่วนพิเศษหนึ่งสามกรุงเทพเชียงใหม่ รถจอดรับห่วงนะครับ แต่ส่วนใหญ่รถจะผ่านมากกว่ารับห่วง รับห่วงน้อยมาก อ่ะเราดูกันว่าได้หมายเลขอะไรทางขบวนนะครับ ตอนขบวนเก้าเนี่ยรถด่วนพิเศษร้อยทีขบวนเก้าเนี่ยได้ห้าสองศูนย์สามทางขบวน ด่วนพิเศษหนึ่งสามวันนี้จะได้เลขอะไรมาดูกันนะครับ คิว เอส วาย นะครับ ตัว Q ตัว S แล้วก็ตัว Y นี่นะครับ หมายเลขอะไรครับห้าสองศูนย์หกสุดยอดครับ นี่นะครับ ด่วนพิเศษหนึ่งสามนะครับกรุงเทพเชียงใหม่ เสริมชั้นสามหนึ่งสองคันนะครับ โอ้ยสุดยอดครับ เสริมบนนอนด้วย สุดยอด โอ้ พ่วงมาประมาณสิบคันนะครับ โอเค เยี่ยม สถานีถัดไปพิจิตรพิษณุโลก สุดยอดครับ